สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพศสองห้าสามหกนะครับ รุ่นโปรดสัตว์นะครับผม นี่นะครับผมเรียบมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยเลยกันน้ำแบบสวยๆปิ๊งๆเลยนะครับ พระนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ขนาดขององค์พระเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณเท่าๆกับสมเด็จวัดระฆังนะครับผม เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เขาจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเบิ่มเริ่มเลยนะครับผม เทียบกับเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่ A ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับผม พิมพ์ของพระเนี่ยก็จะเป็นเอ่อหลวงปู่ทวดนะครับ คล้ายๆพิมพ์เอ่อเป็นพิมพ์ธุดงค์นะครับผม เนี่ยก็จะมีนะครับหลวงปู่ทวดยืน ยืนอยู่บนฐานเป็นพญานาคนะครับ เนื้อรุ่นนี้เขาก็จะออกเทาๆนะครับอันนี้พระสภาพแบบว่า ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยเนื้อเนี่ย ก็จะออกเทาๆนะครับมีฝ้าคลุมแต่ถ้าโดนมือเนี่ยก็จะดำได้นะครับ อันนี้คือเป็นผิวพระไม่ผ่านการใช้งานนะครับมีหนังสือ คำนะครับคำว่า หลวงปู่ทวดมีช้างสองเชือกแล้วก็มีฐานเป็นพญานาค ไม้เท้าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ บาท กดนะครับ ฐานเนี่ยเขาก็จะทำเป็น สันนะครับ นูนขึ้นมานะครับผม พระรุ่นนี้หนาพอสมควรเลยนะครับ เลี่ยมกันน้ำมาให้อย่างดีนะครับ เป็นพระที่ออกวัดทรายขาวโดยตรงนะครับในปีพศสองห้าสามหกมีลงในหนังสืออาจารย์นองด้วยนะครับ ออกวัดทรายขาวชัดเจนนะครับ ไม่ต้องลุ้นวัดนะครับผม หนังสือด้านหลังนี้ชัดมากนะครับมียันห้าด้านหลัง เป็นยันห้านะครับ รุ่นโปรดสัตว์นะครับ ตัวหนังสือเขาก็มีองค์นี้ชัดดีนะครับตัวหนังสือด้านหลัง ปราบทุกภัยก้าวหน้านะครับ เสกวัดทรายขาวพศสองห้าสามหก รุ่นนี้เนี่ย รุ่นโปรดสัตว์เนี่ยเจตนาการสร้างดีด้วยนะครับเพราะว่านำเงินนะครับไปสร้างกำแพงวัดทรายขาวนะครับอันนี้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะครับผมเพราะว่าผมนะครับ รู้มาจากคนสร้างเลยนะครับผม คนสร้างเนี่ยเขาต้องการนะครับ ช่วยนะครับ เขาเรียกว่า พระอาจารย์นองเนี่ยก็คือแบบกับกรรมการวัดนะครับ เขาก็มีดำริกันนะครับ ผมว่าเออจะทำยังไงนะครับ หาเงินนะครับ มาทำสร้างกำแพงวัดนะครับ ก็ได้สร้างพระนะครับ รุ่นโปรดสัตว์นี้ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นพระที่เจตนาการสร้างดีนะครับ แล้วก็ปลุกเสกพิธีเสาห้าด้วยนะครับ สำหรับรุ่นโปรดสัตว์นี้นะครับผม ปลุกเสกพิธีเสาห้าด้วยนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆ เข้าไปชม เอ่อ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ